ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Culture Club ช่องที่พาไปเจาะลึกรถรุ่นใหม่เทรนด์ยานยนต์และรถแห่งอนาคตในแบบเข้าใจง่ายและดูสนุก หากคุณกำลังมองหา SUV ขนาดกระทัดรัดที่ใช้งานได้จริงสบายประหยัดและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ วิดีโอวันนี้เหมาะกับคุณมากเพราะเราจะพาไปดู Toyota Corolla Cross ปี 2026 แบบละเอียดทุกมุม Toyota Corolla Cross 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่ดูสดใหม่และมั่นใจมากขึ้น โดยยังคงเอกลักษณ์ของ Corolla Cross เอาไว้แต่ปรับรายละเอียดให้ทันสมัยกว่าเดิม ด้านหน้าดูสะอาดตาและโฉบเฉี่ยวขึ้น ด้วยไฟหน้าเลดที่เพรียวบางกระจังหน้าดีไซน์ใหม่และกันชนหน้าที่ดูมีมิติมากขึ้น ช่วยเสริมบุคลิกให้รถดูแข็งแรงและพรีเมียม ด้านข้างมีเส้นสายที่เรียบหรูพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ส่วนด้านท้ายปรับไฟท้ายเลดและฝาท้ายให้ดูลงตัวทำให้ภาพรวมของรถดูสมดุลและทันสมัยยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารโตโยต้าให้ความสำคัญกับความสบายและการใช้งานจริง Corolla Cross ปี 2026 มาพร้อมห้องโดยสารที่ดูดีขึ้นวัสดุภายในได้รับการปรับปรุงให้สัมผัสดีขึ้น เบาะนั่งนุ่มสบายเหมาะกับการเดินทางไกลแผงคอนโซลออกแบบเรียบง่ายใช้งานสะดวกพร้อมหน้าจอระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่ทำงานรวดเร็ว รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางและการสั่งงานด้วยเสียงช่วยให้การขับขี่สะดวกและปลอดภัยมากขึ้น หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลสามารถแสดงข้อมูลได้ชัดเจนและปรับได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นอัตราสิ้นเปลืองระยะทางที่เหลือหรือระบบความปลอดภัยต่างๆ ฟีเจอร์อย่างแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต USB หลายตำแหน่งและระบบปรับอากาศที่พัฒนาให้ทำงานได้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร หนึ่งในจุดเด่นของ Corolla Cross คือพื้นที่ใช้สอยแม้จะเป็น SUV ขนาดกระทัดรัดแต่ภายในกลับโปร่งโล่งผู้โดยสารตอนหลังมีพื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะเหลือเฟือ พื้นรถแบบเรียบช่วยเพิ่มความสบายในการนั่ง พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน ทริปท่องเที่ยวหรือกิจกรรมสุดสัปดาห์และเมื่อพับเบาะหลังก็สามารถรองรับสัมภาระขนาดใหญ่ได้อย่างยืดหยุ่น ด้านขุมพลัง Toyota Corolla Cross 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริดที่มีประสิทธิภาพสูง เทคโนโลยีไฮบริดของโตโยต้ายังเป็นจุดแข็งให้การขับขี่ที่นุ่มนวลประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษต่ำการทำงานระหว่างระบบไฟฟ้าและเครื่องยนต์เป็นไปอย่างราบรื่น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล เมื่ออยู่บนถนน Corolla Cross ให้ความรู้สึกขับขี่ที่สบายและควบคุมง่าย ช่วงล่างถูกปรับจูนให้รองรับพื้นผิวถนนที่หลากหลายได้ดี พวงมาลัยเบาขับในเมืองและจอดรถได้ง่ายบนทางหลวงรถมีความนิ่งเงียบและมั่นใจเหมาะกับการเดินทางระยะไกล ด้านความปลอดภัยโตโยต้ายังจัดเต็มเช่นเคย Corolla Cross ปี 2026 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง ฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและลดความเสี่ยงในการขับขี่ โดยรวมแล้ว Toyota Corolla Cross 2026 คือการพัฒนาที่ชาญฉลาดของ SUV ยอดนิยมดีไซน์ดีขึ้นภายในสบายขึ้นประหยัดและเชื่อถือได้เหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กคนทำงาน หรือใครก็ตามที่ต้องการรถ SUV ใช้งานง่ายในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด Like แชร์และกดติดตาม Car Culture Club เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่และข่าวสารยานยนต์จากเรา ฝากคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณคิดอย่างไรกับ Corolla Cross L มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณหรือไม่ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป